เฮ้ยเขาปีนไปแล้วเขาปีนไปแล้ว จ๊ะเอ๋ ไปไหนแล้วอ่ะป้า เติมไป ดูเลือดดิทุก คน
Oh my god.
เฮ้ยรีบเข้าไปดิปีนไม่ได้เอาปีนไม่ได้เฮ้ย เพื่อนเขามาแล้วครับ เพื่อนเขากระโดดมาเลยครับเฮ้ยไม่ใช่ไอคนข้างบนกระโดดหรือเพื่อนเขามาวะเนี่ยโอ้โหดูรอยเท้าทุกคนผมนี่รอเลยครับ ดี บี เอส เต็มห้องเลยไอตัวหลังคาโดดไปแล้วแน่เลยครับเนี่ยเสียงหายไปแล้วจะรอดได้ไงวะเนี่ย ไอตัวหลังคาอุ้ยวับ โอ้ย
Boom.
โอ้
Bam.
โหนี่ไงเอายามา ไอ้มันด้วยยามาเพื่อนเขามาแล้วเอ้ยนี่ไงเสื้อดำที่ยิงเราบนหลังคาใช่ไหมเนี่ย นี่ใช่ไหมคนที่อยู่บนหลังคา เฮ้ยเพื่อนเขามาแล้ววะ เมื่อกี้เขามาร์กบอกจุดเพื่อนนะครับยอมสละชีพเลยเหรอ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหเกือบ
Bop.
ดี บี เอส ช่วยชีวิตไว้ ขอแบบหัวเน้นๆ เอ้าเนี่ยทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายไหนก็เติมเกมกับเราได้ง่ายๆกับบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizzard Gaming เติมง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยใช้แค่เลข ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้นแค่แอดไลน์ไปที่ แอท วิซาร์ด มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะทักไปที่เพจของทางร้านก็ได้อย่าลืมนะครับนึกจะเติมเกมนึกถึง Wizzard Gaming สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นในด่านหิมะนะครับผมหิมะหิมะนะสระอีเข้าใจเปล่าแล้วใครบินตามเรามาเนี่ยคือจะบอกว่าด่านนี้เนี่ยเอ้ยนายสวัสดี ลงคนละที่กันได้ไหมล่ะผมเล่นเมื่อวานผมเจอโปรเยอะมากนะครับไม่รู้ว่าใครเจอแบบผมไหมแต่ผมเจอแบบสองสามรอบเลยอะ ด่านนี้นะครับเป็นด่านที่ เพิ่งมากลับมาเปิดใหม่แล้วใครมันวิ่งอะไรวะเนี่ย
Hello.
เฮ้ยมันได้ปืนไหมเนี่ยอุ้ยเขาวิ่งหนี Why are you running Why are you running หนีไปไหนเพื่อนไม่มีปืนใช่ไหมต้องการยิงคนไม่มีปืนน่ะ โอ้ my god อะไรวะมีปืนเฉย นี่แน่เจ้าสาวน้อย <laughs> มีปืนเฉยเลยสกอปเจอโปรบ่อยมากครับด่านนี้ว่าเจอเยอะยิ่งกว่า Sanhok ไม่รู้ว่าโปรเขาจะเยอะไปไหนเฮ้ยแล้วมีเสียงเฮ้ยเอ้ามี เฮ้ยมีคนด้วยว่ะ เก็บของก่อน เฮ้ยเสียงใครอะ นี่ไงเพื่อนเขาเรียบร้อยจ้าโอ้โหด่านนี้ผมจะบอกว่าผมเล่นลูกซองบ่อยมากโดยเฉพาะ ดี บี เอส drop เยอะมาก เนี่ย drop เยอะมากครับลูกซองเฮ้ยได้ จี สามหก ซี เล่นหน่อยแล้วกันไหนๆมันก็เป็นปืนประจำด่าน เฮ้ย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 มีคนเฉยว่ะ bug เยอะจังด่านเนี้ย เอ้าอันนี้น่าจะบอดหรือเปล่าครับข้างบนน่าจะอ้าวนี่หน้าคนแล้วล่ะนี่หน้าคนแล้วล่ะมีโยกหลบข้างบนแน่เลยเพื่อนเขามุมนี้มุมนี้มันยากมาก มุมนี้มันยากมาก อ้าข้างหลังมาว้าว อุ้ยเนี่ยข้างหลังมาเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ โอ้สองคนสามคนเฮ้ยสองคนอู้ มีลูกซองนะเว้ย โอ้ยโอ้โหข้างหลังอีก โอ้ my god เออเอาลูกซองยิงไปดี ข้างหลังมี เฮ้ยทำไมเขายิงกันเองหรือเปล่าวะคุณภาพปะเนี่ย คุณภาพปะเนี่ย เนี่ยคุณภาพครับเขาวิวยิงกันเองอยู่ เอาดิเพื่อนเอาดิยิงกันไปก่อนไหม โอ้ my god โดนล้อมหน้าล้อมหลังสามคน เฮ้ยโอ้ทัดลัวในบ้าเอ้ย เออนี่มุมเนี้ยเสียเปรียบใครอยู่ด้านล่างนี่เงยไม่ได้หรอก โอ้โหหมวกสามหมวกสาม นี่ยังเหลือคนหนึ่งนะครับ มาแล้วมาแล้ว เนี่ยเขารู้ โอ้โหไม่โดนไอ้บ้าเอ้ยดีเบส อุ้ยเข้าหัว โอเค โอ้โหแต่ที่สุดต้องพึ่ง ลูกซอง ดี บี เอส นะครับ แปลงร่างแล้วครับตอนนี้กลายเป็นพี่กระต่ายขาวหิมะแล้วจ้าเราจะไปหารถแล้วไปขับไล่ล่ายิงมนุษย์กันนะครับพี่กระต่ายขาวก็หวังว่าจะไม่เจอโปรนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอโปรอีกคลิปเนี้ยผมจะเอาลงเลย คือปกติผมจะไม่ค่อยลงคลิปที่เจอโปรนะเพราะว่ามันจะเป็นการเหมือนแบบทำให้คนแบบ กลัวหวาดกลัวไม่กล้าเล่นนะ แล้วทำไมมายิงอะไรกันเนี่ย คนยิงบอทหรือบอทยิงคนวะเมื่อกี้อุ้ยอุ้ย ของดีที่โลกรอครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ เอ ดับเบิลยู ที่เราไม่เคยจะยิงโดนแล้วใครมันซุ่มอะไรอยู่เนี่ย นายเล็งใครอยู่อ่ะ นี่บอทปะเนี่ย บอทแน่เลย น่าจะบอทนั่นไอ้ข้างบนโรงเรียนฮอกวอตส์ไม่รู้คนหรือเปล่าอย่านะเพื่อนอย่ามาสเปรย์ตกรถเราแบบนั้นนะคือผมโดนมาทีนึงนะครับโดนสเปรย์เนี่ยประมาณแบบนี้แหละสเปรย์รถหัวแตกเลยนะ ระยะนี้ตรงนี้กับตรงนี้นะน่าจะประมาณสองร้อยกว่าเลยนะครับคือสเปรย์ได้ยังไงเอาได้คิวแล้วแล้วใครมันปุ๊บปุ่มปุ๊บปุ่มอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยน่าจะอยู่ตรงโรงเรียนนะโรงเรียนฮอกวอตส์ใช่ไหม ด่านหิมะกลายเป็นด่านที่แบบมีโปรเยอะมากนะครับแต่อันนี้ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะเพราะว่าปกติผมเล่นด่านหิมะผมไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่จะเจอที่แซนฮอคกับรีวิกมากกว่านะครับ แต่พอดีว่าด่านมันเปิดใหม่ใช่ปะ ไม่มีใครไปเก็บ พอด่านมันเปิดใหม่คนก็เลยเห่อมาเล่นก็เลยแบบเจอโปรด้วยมั้งอะไรประมาณนี้นะครับ สองร้อยอุ้ยสองร้อยเกือบสามร้อยอุ้ย มัวแต่นิ่งๆอู้ <laughs> เกือบสามร้อยเมตรนี่เรา ซ้ำแบบเน้นๆเกือบสามร้อยเมตรน้องอยู่ฝั่งนี้แน่เลยหรือไม่ก็ ยิงบอทหรือเปล่าระวังให้ดีนะฮะบางทีแบบนั่งๆนิ่งๆอยู่นี่ อาจจะโดนแบบหัวหลุดก็ได้นะเฮ้ยเฮ้ยผมเจอคนปะเนี่ย เฮ้ยมีคนว่ะ ที่นั่นแน่เลยครับ โหแต่ว่าพลาดไปแล้วครับเข้าบ้านไปแล้ว ต้องดูว่าเขายิงที่ไหนอยู่
A few moments later.
ไปแล้วได้ เอ ดับเบิลยู แล้วไม่กล้าชาร์จ <laughs> เวลาผมได้ เอ ดับเบิลยู แล้วทำไมเล่นอย่างนี้วะเนี่ย จอดโอ้ยชนอะไรเนี่ย เวลาเจอ เอ ดับเบิลยู ทีไรนี่กลายเป็นเล่นติ่มตลอดนะครับขอซุ่มยิงหน่อยแล้วกันนะ ไหนว่า airdrop นี่ไง มีใครมาเก็บไหมใครเก็บนี่ผมยิงเลยนะ มันเป็นบ้านหรือมันเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันมีแต่กำแพงแล้วมันไม่มีบ้าน bug มะเนี่ยเฮ้ยทำไมรู้สึกว่า มัน bug bug จังเลยด่านเนี้ย นี่ก็ไม่ค่อยอุ้ยมีคนขับรถมา มาบ้านเราว่ะเฮ้ย อุ้ยบ้าเฮ้ย โอ้ my god โอ้โหกระสุนหมดพอดี โอ้สองคนเหรอสวัสดีครับขอหมวกสามหน่อยอ้าวเรามีแล้วนี่ว่ะ เวกโคครับ แค่น็อกครับเพื่อนเขาจะมาไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนตี้นี่ไงรถเนี่ยผมจำรถได้ตี้โรงเรียนฮอกวอตส์ที่เราดักเขาอยู่ตั้งนานสุดท้ายเขาเลือกบ้านหลังเดียวกับเรา โอ้พวกนายเอาแล้วเพื่อนนายไปไหนเนี่ยคนหนึ่งที่น้องเนี่ย เอาหายไปไหนวะ อ้าวคานไปไหนแล้วเนี่ยอ้าว ใช่แน่นอนเลยครับอืมขับรถติดบันไดมีที่ไหนเนี่ยโอ้โหแล้วแล้วไปต่อไม่ได้แล้วครับดู ไอ้บ้าหลังจากที่เสียรถไป ผมได้เป็นคนที่ไม่มีบ้านอยู่แล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่ หวังว่าจะไม่มีใครมายิงเรานะโอ้โหและ airdrop แบบนี้น่าจะมีมนุษย์แน่เลยเงียบแปลกๆนะถ้าไม่มีคนเนี้ยเราจะไปบ้านตรง airdrop นั่นเลยนะทุกคนไปยึดไว้เลย แปดคนเนี่ย จะเอ้ยใครวิ่งกันเต็มเลย โอ้ my god มีคนอยู่บ้านนั้นแล้วโอ้โหจบเลยว่าคือถ้าเรามีรถเราไปทันนะเนี่ยอุ้ยผมต้องยิงเขาว่ะ ต้องยิงเขาว่ะต้องเอาหัวเลยอะ
Nope.
โอ้โห จบ บ้าเอ้ยยิงโดนตัว ชิบหายแล้วทุกคน <laughs> ไปแล้วจ้าอย่ายิงพี่เลยมีคนไปเนี่ยเฮ้ยหลังเนี้ย ถ้ามีคนก็ยิงเราสักทีเถอะเราไม่อยากทรมานแล้วว่ารอบนี้รู้สึกว่าเราจะไม่เจอโปรใช่ไหมเนี่ยจะจบเกมอยู่แล้วครับถือว่าโชคดีกลางวงครับแต่เราดันไม่มีรถไงคือเราพลาดตรงที่เสียรถไปนี่แหละเลยขับมาไม่ถึงก่อนโอ้โห เน้นๆหัวเฮ้ย อะไรทำไมมันไม่โดน มันติดมันติดอากาศทุกคน โอ้โหเนี่ยตรงเนี้ยที่นะโอ้ยโอ้โหว้าวว้าวว้าว snipe snipe อยู่ตรงไหนยิงมาจากไหนวะ ยิงมาจากไหนเมื่อกี้หลังคาเหรอ มันก็ไม่มีมุมยิงเราแล้วนะนี่ไงเฮ้ยโอ้โห หลังคาจริงด้วยไอ้ป้าเอ้ยโชคดีที่มีหมวกสาม ไอ้ป้า <laughs> ใครอยู่ตรงนี้ มีคนอยู่ตรงนี้ครับ หลังหินไม่ได้โอ้โหระเบิดหลุดมือไอ้ป้าเอ้ย เอ้ยมีคนอยู่ตรงต้นไม้ครับ ขอแบบหัวเน้นๆ เอ้าเนี่ยทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งสิทำไมมันมันยิงไม่ได้ โอ้ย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 ขอโทษครับ เฮ้ยเมื่อกี้ผมยิงเลือดเขาออกเลยนะแต่ว่ามันไม่มี damage เว้ยเฮ้ยทำไมมัน bug จังอะแถมยิงไม่ทะลุด้วยเมื่อกี้ เมื่อกี้เราโยนระเบิดใส่น็อกปะเนี่ย ไม่ได้ดู kill feed เลย เอาอีกลูกไปเพื่อน เป็นระเบิดผักอะนะผักออร์แกนิกด้วย เอ้าคนนั้นโดนยิงเหรอ เดี๋ยว คนนั้นโดนยิงปะเนี่ย อ้าวเขาโดนยิงว่ะเขาน็อกโดนในบ้านยิง แย่แล้วครับทีนี้ไม่มีใคร แล้ววงไปหายบ้านอีกโอ้ my god ไอ้บ้า โอ้โหแล้วเราจะไปไงเนี่ย วงไปบ้านครับทุกคน ใช่ไหมเนี่ย <laughs> มาสมมติค่าลูก ไม่รอดแล้ววะ หลังคาน่าจะยิงคุณนะ หลังคาน่ะขอโทษขอโทษครับ ผมเป็นงูครับพี่โอ้ย สามกระบอกสี่กระบอกอีตี้วะเนี่ย โอ้โหมันไม่หยุดเลยว่ะผมแค่เป็นงูอ่ะพี่ผมขอโอ้ยระเบิดมาเออ ไอ้มาโดน อะไรเนี่ยโอ้ตีสี่ครบตีครับทุกคนดูดูดิวิวกันทุกจุดแล้วเราจะรอดได้ไงวะเนี่ยคนแล้วดูสโมกที่ผมโยนเอ้ยแล้วใครจะไปรอดเนี่ย น่าจะได้ที่สามนะอีกคนนึงไม่รอดแล้วแหละมอบๆเถอะ นั่นไงเรียบร้อยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไม่เจอโปรก็จริงแต่ไม่ได้กินไก่นะครับโอ้โหเอาเป็นว่าใครที่เจอโปรแบบผมหรือว่า มีใครเจอแบบผมไหมอะไรอย่างนี้หรือว่ามันไม่เจอเลยเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะว่าบางทีผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ใช่ไหม แต่ก็ ดีแล้วล่ะถ้ามันไม่มีโปรนะคือเมื่อวานนี้เยอะมากนะครับวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคนวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผมเสียงเสียงนี่เราอ่อยเลยทีเดียว